เหี้ย เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม แต่ละแน่อีดอกเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย เสือกอีสัตว์ กูผิดอะไรอ่ะ ในช่วงระยะเวลาที่พิมเติบโตมา พิมเติบโตมาท่ามกลางสังคมที่เป็นพ่อค้าและแม่ค้าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พิมเป็นพ่อค้าและแม่ค้า คุณพ่อคุณแม่ของพิมเนี่ยขายข้าวแกง พิมมั่นใจว่าพิมไม่ผิดเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แม่งอยากทำความดีอ่ะ พิมบกพร่อง ถ้ามันจะผิดนะคะ พิมขอกราบ ขอประทานโทษ แล้วก็ขอโทษทุกท่านนะคะที่พิมพ์บกพร่อง ไม่ได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยงาน ที่ดูแลพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นก่อน ตรงนี้ขอประทานอภัยจริงๆค่ะ ท่านใด นะคะ ที่มีความเห็นต่างไปในเรื่องอื่นๆนะคะ ต้องขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ให้ลูกค้าหรือผู้ที่ดูคลิปของพิมพ์ทุกท่าน มองถึงเจตนาของพิมพ์ คือพิมพ์แค่อยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พิมพ์ มั่นใจ ว่าตัวเองทำความดี ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดี อ่ะ แล้วก็ นะคะ ขออนุญาตฝากถึง ป้าป้ายายยายลุงลุงน้าน้าอาอาที่ชื่นชอบพิมรี่พาย นะคะ แล้วก็รักพิมรี่พาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสงสารไม่ต้องให้กำลังใจไม่ต้องเซฟพิมรี่พาย กูทำความดีกูไม่ได้ทำอะไรผิด เจตนากูดี คุณธรรมจริยธรรม มีในใจพิมพ์ค่ะ ไม่ต้องกลัว ว่าพิมพ์จะ เหี้ยเหี้ย ส่วนน้องๆหนูๆที่ดูพี่พิมพ์นะลูกแล้วเอาพี่พิมพ์เป็นแบบอย่าง หนูดูไว้แค่นี้ กูไม่หวั่นไหวกับการทำความดี ไม่มีใครรังแกอะไรพิมพ์ทั้งนั้น ไม่มีใครมายุ่งกับพิมพ์เลย ไม่มีใครมารังแกพิมพ์ไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนมารังแกพิมพ์ทั้งนั้น เขารู้ ว่าเด็กคนนี้ต้องการทำความดี เสนอหน้าเอาของไปให้เขาเขาชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปยัดเยียดให้เขา เสือกอีสัตว์เสือกอีสัตว์ เขาไม่เอาเขาทิ้งเองอีเหี้ย เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ ใครอยากจะทำความดีทำเลยนะลูก มึงอย่ากลัว ว่าจะทำความดีแล้วโดนด่า มึงทำความดีต่อไป ทำความดีต่อไป นะ มึงอย่าท้อในการทำความดี พี่พิมพ์สนับสนุนทุกคนที่จะทำความดี แล้วพี่พิมพ์ก็จะทำความดีต่อไป พวกมึงดราม่าเหี้ยอะไรกัน ดราม่าอะไรกันก่อน เอากูไปโยงทำไม เอากูไปเป็นเครื่องมือความสนุกของพวกมึงให้มึงทะเลาะกันทำไม มึงโยงเอาโยงเหี้ยแล้วหนา แล้วอย่างเงี้ย คนที่เขาจะทำความดีเขาจะทำต่อได้ไหม เงินกูหาเองเดี๋ยวแจกเอง ไม่ต้องสอนสารแหน่สารแหน่อีดอกเดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย จบ